สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan Channel สิพามาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดเขาถาวรจ้ะ เห็ดกำลังออกเลยค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นพากันมาเก็บสามมื้อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า Jirawan Channel กำลังมามื้อนี้มื้อแรกค่ะพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิได้หรือบ่ได้จ้ามื้อนี้ พอแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่จ้ะ เนี่ยพี่น้องเห็ดดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดเพิ่งออกค่ะ ดอกงามๆพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่จ้ะ เห็ดกำลังออกอีหลีแหละค่ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ ไปไปเบิ่งดอกนั้นงามๆค่ะ นั่น เห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้อง คนก็หลายหลายค่ะพี่น้อง ไปทางใดก็พ้อแต่คน แต่ว่าเพิ่นก็ได้พอกินพอแกงกันซุผู้ซุคนเด้ค่ะ อืมค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่พ้ออีกแล้วจ้ะ เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเด้อค่ะ พอได้กินพอได้แกงกันซุผู้ซุคนอยู่เด้ค่ะ ผู้ใดมาก็เห็นเพิ่นถือกลับไป ได้ผู้ละครึ่งกะตาก็มีผู้ลางคนเพิ่นก็ได้เต็มตาอยู่เด้จ้ะ Jirawan Channel ว่า คือให้แต่พากันมาค่ะ ได้กินได้แกงซุคนเด้ค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องมีแต่ดอกเห็ดค่ะ มารอบใดก็ได้รอบนั้นเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งดอกเห็ดแหน่จ้ะ Jirawan Channel ก็อยู่เทิงเขานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง มาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ เบิ่งดอกเห็ดแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะน่ะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ผู้ละสิเต็มตาแล้วเด้ค่ะน่ะ <laughs> เห็ดหลายอีหลีค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องนั่น เห็ดกำลังออกเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆจ้ะ แต่คนก็มาหลายพี่น้องมื้อนี้คนหลายหลายค่ะ แต่ว่าก็ได้ซุคนเด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ Jirawan Channel ก็ใช้เวลาอยู่บนเขานี่ก็ประมาณสองชั่วโมงได้แล้วค่ะพี่น้อง ย่างหาเห็ดนี่ค่ะก็ว่าสิพอแล้วล่ะค่ะ เตรียมตัวสิกลับกันแล้ว พากันมาหาเก็บเด้อค่ะพี่น้อง น่าสิยังออกแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ น่าจะออกอีกจักสองสามมื้ออยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าเห็ดน้อยๆก็ยังมีอยู่ค่ะ จ้าพี่น้อง ตอนนี้ Jirawan Channel ได้เต็มตาแล้วเนาะค่ะ กลับกันแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Jirawan Channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่กันฟังใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ